สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ห่างหายกันไปนานเลย โอ้โห เอา ครูโบก็โทรมาอีก ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านกรวดนะครับ ผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ เมื่อเช้าผมตื่นตั้งแต่ ตี 1 <laughs> ตื่นตั้งแต่ตี 3ขับรถดั้มกับรถกระบะนะครับขนเจ้า เวฟกลับ บ้านกรวดนะครับถึงนู่นก็ตี 5นะครับออกจากนู่นมาก็ ถึงบ้านจะรวย7 โมงนะครับคือไปตั้งแต่ตี 3แล้วก็กลับเลยครับกลับปุ๊บแล้วก็ มาถึงนี่ผมก็นอนถึงเที่ยงครับเนี่ย ผมก็เพิ่งได้ออกมาผมมากินข้าวอยู่บ้านที่เมืองนะครับแล้วก็เพิ่งได้ออกมาโอ้โหเหนื่อยมากบอกเลย ถ้าว่าไปรอบเดียวแล้วไปทำงานนั้นทำได้นะไม่เหนื่อยแต่อันนี้คือไปแบบไปกลับโอ้โหเหนื่อยมากแล้วก็ต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งก็เป็น3 รอบอะ <laughs> เนื่องจากว่ารถมัน คนไม่พอรถนะครับ ต้องไปกลับนะครับ ตอนแรกคนพอไงทีนี้นบไม่ได้กลับ นบต้องอยู่บ้าน ก็เลยคนไม่พอนะครับ ตอนนี้เราก็ จะถึงกระสังแล้วนะครับ อีกประมาณ 15-16 กิโลก็ถึงกระสัง เส้นนี้ผมชอบวิ่งนะมันวิ่งง่ายดีเข้ากระสังเข้าพระปาชัยแล้วก็ประโคนชัยไม่มีด่านด้วย ตั้งแต่วิ่งมาไม่เคยเจอด่านครับเส้นนี้ เส้น กระสังไปบ้านกวดนะครับ กระสังไปประโคนชัย เป็นเส้นที่ผมว่าปลอดภัยที่สุดแล้วแหละแล้วก็วิ่งง่ายที่สุดด้วย คือไม่อ้อมไม่อะไรนะครับ ไม่มีด่านมีด่านเฉพาะสุรินทร์นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนวิ่งด้วยนะไม่รู้ว่าทำไม นะครับเนี่ยดูปกติรถติดแล้วครับถ้าเส้น24ก็น่าจะติดแล้วแหละตอนนี้ เส้น24ก็วิ่งง่ายนะครับแต่ว่าด่านเยอะเกินครับ ไม่น่าวิ่งนะครับเส้น24ถ้าเกิดเราจะไปจากสุรินทร์ไปบ้านกวด ผมแนะนำวิ่งเส้นเนี้ยเส้น ไปทางไปกระสังแล้วก็เข้าพระปาชัยแล้วก็ประโคนชัย ผมว่าใกล้ด้วยมันไม่อ้อมครับ จากสุรินทร์ไปกระสังก็20 กิโลนะครับ แล้วก็ จากกระสัง ไปประโคนชัยก็ประมาณ 40-50 กิโลนะครับ โอ้ ก็ประมาณ 80-90 กิโลนะครับ สุรินทร์ไปบ้านกวดนะครับ ไม่ไกลนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันประโคนชัยแล้วกันนะครับ ขอตัวขับรถก่อนนะครับ ว้าว ร้านช่างเพชร โอ้มีรถอีก ได้ตลอดนะครับร้านยางนี่ ถึงแล้วครับเส้นกระสังประโคนชัย เส้นนี้ที่เรามาวิ่งถมนะครับเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว นะครับ ถึงไหม ปีกว่าๆนะเส้นนี้ที่เรามาวิ่งถม หรือไม่ก็2 ปีที่แล้วอ่ะโอ้โหเสร็จแล้วทำดีมากนะครับไม่มีแบบเสียงยางไม่ดังเลย ถนนบางเส้นทำใหม่นี่เสียงยางดังนะ แต่ถนนเส้นนี้เสียงยางไม่ดังเลยครับเสียงยางเงียบมากเลย นะ แล้วมันไม่เป็นคลื่นเลย ถนนบางที่โอ้โห คลื่นมาก เส้นนี้วิ่งแบบวิ่งเพลินมากเลยครับ เชื่อไหมว่าแป๊บเดียวครับถึงประโคนชัย ประมาณ40 กิโลแต่ว่า วิ่งไปวิ่งประมาณ ไม่ถึง20 นาทีนะ ถึงประโคนชัยนะครับ ขับสนุกมากเส้นนี้ มันดูอะไม่มีรถเลยครับ ขนาดคนเขากลับสงกรานต์นั่นเนี่ย เมื่อเช้าก็ไม่มีรถแต่เมื่อเช้าผมไม่ได้มาเส้นนี้เมื่อเช้าผมออกเส้น24ก็ไม่มีรถครับ ไม่รู้ว่าเขากลับกันก่อนแล้วหรือว่ายังไม่กลับนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะช่วงนี้แหละที่เขากลับ นี่ บ้านคุณนิน แป๊บเดียวครับถึง ประโคนชัยนะครับไม่นานนะครับ ผมก็ว่าจะไปดูงานคาราบาวก่อนนะเดี๋ยวพาไปชมพี่นิดวิ่งดินครับว่าจะคือไหมนะครับถ้าคือก็จะเอารถมาวิ่ง นะครับ ช่วงหลังสงกรานต์ก็น่าจะมีงานอยู่นะเดี๋ยวต้องรอชมครับว่าจะมีงานไหม แต่ผมว่าก็น่าจะมีแต่ก็ไม่เยอะหรอก โอ้โหเงียบมากเลยไม่มีรถเลย โล่งมากเลยครับดู เดี๋ยวเรามาแอบถ่าย รถของพี่นิดดัมทรัคไทยแลนด์นะครับ <laughs> มาดูกันว่า โอ้มา2 คันครับ มากับคันสีเหลืองนะ นี่ ของใครวะของพี่อะไรวะจำชื่อแกไม่ได้2 คัน นี่มาแล้ว โอ้ไม่ได้เจอตั้งนาน ว้าว โอ้ บังฝุ่นถูกกฎหมายด้วยโอ้โห บังฝุ่นไม่ยืดนี่ของแท้ครับ ต้องนิดดัมทรัคไทยแลนด์นะครับ โอ้ สงสัยจะเข้าทางไหนเดี๋ยวรอชมครับว่าจะเข้าทางไหน น่าจะเข้าทางนู้นนะ <laughs> พลังฟืน <laughs> พลังฟืน ทีมงานพลังฟืนครับช่างโยดีเซล โอ้ ไงวะ อ๋อวิ่งเข้าทางนี้นี่เองนะครับ โอ้ รถเยอะอยู่นะ 2-3 คัน นี่ครับเข้าทางนี้นะครับแต่ผมน่าจะไม่ได้เข้าหรอกรถเก๋งครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เทนะครับ โอ้โห จากเคยมีรถเป็นแบบ100 คัน เงียบเหงาเลยครับทีนี้ ที่เทก็น่าจะเทฝั่งซ้ายมือทางนี้นะครับ ทีมงานเสโดมก็น่าจะยังไม่เสร็จนะ เทฝั่งไหน เพราะว่าวิ่งเทฝั่งขนส่ง อ๋อนี่ไง โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันน่าจะอยู่หน้างานคาราบาวนี่แหละ ครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่เดี๋ยวเรามาอยู่ปั๊มนี้เลย <laughs>